ของห้าสิ่งนี้อย่าวางไว้หน้าบ้านเด็ดขาด ควรทิ้งให้เร็วที่สุด เพราะมันปิดทางเข้าทรัพย์และขัดโชคลาภ หนึ่ง ไม้กวาด เพราะตามความเชื่อนั้น การที่วางไม้กวาดไว้หน้าบ้าน ถือเป็นข้อห้ามเลย เพราะว่าไม้กวาดนั้นสื่อถึงสิ่งที่ไม่ดี เอาไว้ปัดกวาดสิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นการที่เราวางไม้กวาดไว้หน้าบ้าน มันก็เสมือนการกวาดโชคลาภ กวาดสิ่งมงคล กวาดสิ่งดีๆ ออกไปจากบ้านด้วย ดังนั้นไม้กวาดเมื่อเราใช้งานเสร็จแล้ว ควรเก็บไว้ในสถานที่ของมันโดยเฉพาะ อาจจะเป็นห้องเก็บของหรือตู้ก็ได้ เพื่อไม่ให้มาปนกับของใช้ทั่วไปนั่นเอง สอง ของที่ทิ้งแล้วไม่ได้ใช้งาน หรือพูดง่ายๆก็คือขยะ เพราะว่ากันว่าของพวกนี้เป็นของที่ไม่สะอาด และมันยังก่อให้เกิดพลังงานที่ไม่ดีตามมาด้วย เมื่อไหร่ที่ของพวกนี้ไปอยู่หน้าบ้าน มันอาจจะนำพาสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตคุณก็ได้ และหน้าบ้านของคุณก็จะดูไม่สวยงามด้วย คนที่มองเข้ามาบ้านคุณ เขาก็จะมีความรู้สึกที่ไม่ดีกับบ้านคุณไปด้วย และที่หนักไปกว่านั้น กลิ่นก็อาจจะเข้ามาในบ้าน เพราะฉะนั้นหน้าบ้าน ประตูบ้าน เขาถือเป็นทางที่นำโชคลาภเข้ามา จึงไม่ควรวางของพวกนี้ไว้หน้าบ้าน โชคลาภจะได้ไม่ติดขัด สาม ก๊อกน้ำที่รั่วไม่ควรมีอยู่หน้าบ้าน เพราะเขาเชื่อกันว่า น้ำคือโชคลาภและความมั่งคั่งของชีวิต และการที่หน้าบ้านมีก๊อกน้ำที่รั่วอยู่ มันหมายถึงว่าเป็นการเสียโชคลาภ และการที่น้ำรั่วไหลอยู่ตลอด มันก็จะทำให้ที่ตรงนั้นไม่สะอาด ส่งผลให้คนในบ้านลื่นล้มได้ และยังรวมไปถึงพลังงานที่ไม่ดีรอบบ้านด้วย น้ำที่ไหลตลอดเวลา เปรียบเสมือนโชคลาภที่ไหลออกตลอดเวลาเหมือนกัน และยังเป็นการสิ้นเปลืองน้ำด้วย เพราะฉะนั้นถ้ามีก๊อกน้ำรั่ว น้ำไหลตลอดเวลา ควรรีบแก้ไข สี่ หน้าบ้านมีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมอยู่ เพราะการที่คุณปลูกต้นไม้ใหญ่ที่หน้าบ้าน ถ้ามันเยอะเกินไป บ้านมันก็จะมืดครึ้ม ดูลึกลับ และมันจะนำพลังงานด้านลบมาสู่บ้านคุณ โชคลาภก็จะไม่เข้ามา เพราะต้นไม้ปิดกั้นเอาไว้ เพราะฉะนั้นการปลูกต้นไม้ใหญ่หน้าบ้าน ก็อย่าให้มันใหญ่จนเกินไป ปลูกให้พอดี การที่มีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่หน้าบ้าน มันจะไปบังแสง ทำให้พลังงานดีๆ จะเข้ามาบ้านได้น้อยลงนั่นเอง ห้า สิ่งที่เป็นเหลี่ยมเป็นคม หรือวัตถุต่างๆ ถ้าหน้าบ้านของคุณมีสิ่งของเหล่านี้อยู่ บ้านของคุณจะไม่มีโชคลาภเข้ามาแน่นอน การมีวัตถุที่มีเหลี่ยมมีคม หรือกำแพงบ้านที่มีความคม สิ่งเหล่านี้จะส่งผลไม่ดีต่อคนในบ้าน โชคลาภของบ้านจะไม่มี ปิดทางเข้าของพลังงานดีๆ ทำมาหากินก็ไม่ขึ้น และของพวกนี้มันยังอันตรายต่อคนในบ้านอีกด้วย